กิโลวัตต์กับกิโลวัตต์ชั่วโมงต่างกันยังไง กิโลวัตต์เป็นหน่วยของกำลัง ส่วนกิโลวัตต์ชั่วโมงเป็นหน่วยของพลังงาน 1 กิโลวัตต์ นึกไม่ออกก็สมมุติอะ1แรงม้าถ้าเราคุ้นๆกับการขับรถอะรถ <coughs> บอกกำลังเป็นมักจะบอกเป็นแรงม้า100แรงม้า200แรงม้าอะไรเงี้ย1แรงม้าเท่ากับ746วัตต์หรือ 0.746 กิโลวัตต์ ส่วน กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็คล้ายๆกับ unit ไฟที่บ้านอ่ะ1 unit ก็คือ1กิโลวัตต์ชั่วโมง นั่นคือพลังงานเขาใช้ในการวัดการซื้อขายของพลังงาน ทีนี้ไอ้1กิโลวัตต์ชั่วโมงมันมีค่าเท่าไหร่อีกก็งงยังงงอีกนะ <coughs> 1กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยมันเท่ากับ 3,600 กิโลจูล ก็งงอีกยังนึกไม่ออก มันเท่ากับ860กิโลแคลอรี่อันนี้เริ่มนึกออกละลองนึกถึงไอ้เจ้าผัดกะเพราราดข้าวอ่ะ1จานเนี่ยจานพูนๆเนี่ยกินแบบอิ่มๆจุกๆเนี่ยก็ประมาณสัก400กิโลแคลอรี่นะ นั่นเท่ากับว่าไอ้เจ้าตัวพลังงาน1กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยมันจะเท่ากับผัดกะเพราเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยข้าวผัดกะเพราเนี่ยประมาณสัก2จานนิดๆนะ นี้สมมุติว่าไอ้แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยมันบอกว่า500ขอไป50กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยวิ่งได้500กิโลอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะเท่ากับไอ้ถ้าเทียบสัดส่วนแล้วนะมันจะเท่ากับประมาณสักผัดกะเพราประมาณ107จาน 107.5 จานนะเราลองนึกนะว่าเรากินผัดกะเพราไปจานหนึ่งเราเดินได้ประมาณสัก5กิโลเมตรไหม สมมติเราเดินได้5กิโลเมตรแล้วกัน ถ้าเกิด107จานเรากินไป107จานเราก็น่าจะเดินได้ประมาณสัก500กิโลใช่ไหม รถยนต์ก็เหมือนกันคล้ายๆกันเลยมันบอกว่ามันเท่ากับผัดกะเพราประมาณสัก107จานแล้ววิ่งได้500กิโลเมตรอย่างเงี้ยก็เทียบกันแบบง่ายๆไม่ต้องคิดมากคิดลึกประมาณเนี้ยนะครับกิโลวัตต์กับกิโลวัตต์ชั่วโมง โอเคครับ